ดีครับ พี่น้องมื้อนี้กะ สิมา พาดูวิธีการการใช้หน้าไม้นะครับ ว่าใช้ยังไงไปดูวิธีการใช้กันครับผม นี่จะเป็นหน้าไม้ที่ผมซื้อมาใหม่ครับ เป็นกระบอกแรกเลยครับนี่ ที่ผมใช้อยู่ครับนี่ ไอตัวนี้จะสามารถ ยิงลูกแปดมิลได้ด้วยครับ ในตัวเดียวสามารถยิงลูกแปดมิลก็ได้ แล้วก็ยิงยิงลูกสมวกก็ได้ครับ นี่ครับนี่จะเป็นลูกของยิงยิงปลานะครับ นี่ก็จะเป็นลูกดอกยิงปลาครับผม ไอตัวเดียวสามารถยิงได้สองอย่างครับผม ในตัวเดียว นี่ครับ แต่ว่าไอรุ่นนี้ไม่มีไม่มีไกเซฟนะครับ ตัวนี้จะเป็น นี่ครับเวลาการขึ้น เวลาการขึ้นสายครับ ก็จะแข็งหน่อยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวขึ้นลูกแปดมิลนะครับ ตัวนี้นี่ครับ นี่ แล้วก็ดันขึ้นมาครับนี่ครับ ลูกมันก็จะวิ่งขึ้นมาตรงลูกตรงนี้ครับผม นี่ครับ เวลาเรา แล้วแต่ความแม่นของแต่ละคนนะครับ นี่เราก็จะพามาดูตรงเป้าครับ นี่ครับผม เป้าสีแดงครับ ว่าจะแม่นขนาดดูครับผม อ่า ก็ถือว่า ความแม่นก็โอเคครับ พอใช้ได้ครับ นี่จะเป็นของ ของช่างพงนะครับ ปืนยิงปลาผายิงหนูของช่างพงครับ ของไอ้ตัวนี้ก็จะสั่งตรงมาจากบึงกาฬครับผมผลิตอยู่ที่บึงกาฬครับ ก็จะมี โลโก้ของช่างพงครับ ปืนยิงปลาผายิงหนูตัวนี้ก็จะเป็นไทยแลนด์ครับก็จะเป็น ไอ้ท้ายไม้ก็จะเป็น ไม้ขนุนครับ นี่ครับผมพอแกะลายมันจะเป็นสีเหลืองครับสวยงามครับผม ถือว่าก็เป็น หน้าไม้ตัวหนึ่งที่ใช้ งานได้ดีเลยครับ นี่ครับผมเวลาขึ้นลูกครับ มันก็จะ โอ้โห แข็งมากครับพี่น้อง เอ้ย อ่ะ นี่ก็จะเทสให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับผม นี่ครับผม จุดขึ้นลูกแปดมิลครับ นี่ครับขึ้น ไอ้ตัวนี้เป็นแบบแมกกาซีนนะครับ นี่ครับผมตรงใส่ลูกตรงนี้ครับ เราก็จะปลดหนังยางออกครับนี่ ปึ๊บเลื่อนขึ้นมาครับ เลื่อนขึ้นมา แล้วก็ปอนเอ เลื่อนขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ลูกเข้าไปตรงนี้ครับนี่ครับ ลูกก็จะเข้ามาตรงนี้ครับมันจะเป็นแบบแมกกาซีนครับผม นี่ครับผม แล้วเราก็เกี่ยวไว้ครับ นะครับ เป็นแมกกาซีนใส่ได้สามสิบสิบลูกครับ นี่ครับผม มาดูความแม่นยำกันครับ ถือว่าสุดยอดเลยครับนี่ ยิงนกก็ได้ครับยิงปลาก็ได้ครับในตัวเดียวครับ สำหรับคลิปวิดีโอก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ